อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ วิเคราะห์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันปะทะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ ณ สนามอาเลียนอารีนาเวลา สองนาฬิกา บาเยิร์นต่อ หนึ่งจุดศูนย์บวกสิบ บาเยิร์นของโทมัส ทูเคิลเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดกับเลเวอร์คูเซ่น สองสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก จะไม่มีชื่อของทาริก ลูสแมน ลาเฟล เกเรโร โมเรล นอยเออร์ และคิงส์ลีย์ โกมอง ชื่อเหล่านี้คือเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด คาดว่าทูเคิลเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแฮร์รี่เคนยืนเป้าไล่ล่าสกอร์ และใช้เลรอยซาเน่ จามาลมูเซล่า และแซชนาบี้เป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลัง ส่วนแมนยูของเอริกเทนฮากเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับไบรตันไป หนึ่งประตูต่อสาม ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีเงาของอารอนวาบิซาก้าที่เจ็บยาวมาแบบสดๆร้อนๆ เช่นเดียวกับลาเฟลวาราน เมสันเมาส์ ลูคชอ คอบี้ไมนู เหล่าบรรดาตัวเจ็บหน้าเดิมๆที่ยังไม่หายดี ซึ่งคาดว่าเทนฮากจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีลาสมุสฮอยลุนออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้บรูโน่ แฟร์นันด์เป็นเพลย์เมคเกอร์คอยซัพพอร์ตเกมรุกอยู่ด้านหลัง ไม่แคล้วงานนี้เสร็จเจ้าบ้านบาเยิร์นตามคาด แม้เกมลีกล่าสุดจะทำได้แค่เจ๊าให้กับเลเวอร์คูเซ่น สองสอง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือศักยภาพของเกมรุกยังคงสูงเหมือนเดิม ซึ่งนั่นทำให้ตลอด สี่ เกมยังไม่แพ้ใครและกำชัยชนะไปได้ถึง สาม ครั้ง แถมซัดไม่เลี้ยงรวมๆ สิบเอ็ด เม็ดเลยทีเดียว ยิ่งเป็นบอลถ้วยที่ต้องยอมรับว่าแมนยูก็น่าจะเป็นคู่แข่งเบอร์ต้นๆที่น่าจะแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ฉะนั้นการได้บู๊ในบ้านของตัวเองก่อนก็คงจะต้องเต็มที่และตบให้ยับเพื่อรักษาโมเมนตัมของทีม ขณะเดียวกันแมนยูก็กำลังฟอร์มแย่ พ่ายไป สาม จาก สี่ หนสุดท้ายในลีก โดนถล่มตุงตะข่ายตายอนาถกว่า สิบ ตุง ส่งผลต่อสภาพขาเก้าอี้ของเอริกเทนฮากพอสมควร ยิ่งแบบนี้ต้องเผชิญหน้ากับแนวรุกสุดอันตราย มีโอกาสที่จะโดนเล่นงานได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อพิจารณาภาพรวมต่างๆ แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ฟันธงจัดหนักบาเยิร์นเพลินตา บาเยิร์นมิวนิกจะชนะ สามประตูต่อหนึ่ง เซอร์คิโอ เลกิลอนแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเครดิตการปรับตัวอย่างรวดเร็วที่โอลด์แทรฟฟอร์ดให้การอส คาซิมิโร่มิดฟิลด์รุ่นพี่ เพราะครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นอดีตทีมเมทณเรอัลมาดริด เรกิรอนได้เปิดตัวชุดใหญ่ให้กับมาดริดเมื่อเดือนตุลาปี สองพันสิบแปด ในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาเซมิโร่ปักหลักอย่างมั่นคง ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว เวลาผ่านไปเกือบ ห้า ปี ทั้งคู่กำลังจะได้ประสานงานกันในศึก ยู ซี แอล อีกครั้ง ในแมตช์เยือนบาเยิร์นมิวนิก แข้งสเปนิชจึงตื่นเต้นเป็นทวีคูณ ผมมีความทรงจำดีๆมากมายร่วมกับคาเซมิโร่หลายเกมที่เล่นด้วยกัน ซ้อมด้วยกันและเที่ยวด้วยกัน เขาส่งข้อความหาผมตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่ บอกจะช่วยผมเองหากมีอะไรที่จำเป็นเกี่ยวกับสโมสรใหม่ หาบ้านใหม่ บอกเรื่องไหนก็ได้ บอกมาพร้อมเสมอ ผมประทับใจพี่เขามาก ก็ยังมีอีกหลายๆคนคอยช่วยเหลือที่นี่ คาเซมิโร่คือหนึ่งในนั้น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เมื่อมีคนมาคอยเป็นห่วงเป็นใยตั้งแต่วันแรก กองหลังวัย ยี่สิบหก ได้เล่นในถิ่นอาเลียนอารีนาค่อนข้างแน่ เพราะฟูลแบ็กเจ็บกันบานไม่ว่าจะเป็น ลูค ชอ อารอนวาบิซาก้า หรือแม้กระทั่งทะเลมาเลเซีย สปอร์ตเมล สื่อมวลชนอังกฤษออกมาตอบโต้รายงานที่ใส่ไข่เรื่องสี่ผู้เล่นแมนยูทะเลาะกันเองในห้องแต่งตัวหลังเกมพ่ายไบรตัน สามหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์นั้นเหลวไหล ต้นเลือกมาจากจอมเต้าข่าวอย่างซันสปอร์ตที่อ้างว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์มีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ ส่วนอีกคู่เป็นการเปรียบมวยระหว่างลิซันโดมาร์ติเนสกับวิกตอร์เดเดเลฟ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยกับสปอร์ตเมลว่ารายงานดังกล่าวเป็นเรื่องโกหก มีเพียงแค่ปิดห้องเคลียร์และให้กำลังใจกันเท่านั้น ส่วนความเห็นจากแกเร่เนวิลนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตมองว่าห้องแต่งตัวแมนยูคงมีปัญหาจริง เมื่อผู้เล่นที่เคยเป็นตัวหลักถูกผู้จัดการทีมหมางเมิน เรื่องเดียวที่ผมจะพูดคือความนิยมของเจดอนซานโชในห้องแต่งตัวเป็นยังไง แล้วแฮร์รี่แม็กควายล่ะ พวกพ้องยังเอาไหม